ทุกคนแปรงจาก Touch Up มาส่งให้เอิงแล้วนะคะ หลังจากที่ทางเรากรีดร้องไปใน ไอ จี ว่าทางเราได้มีการสั่งแปรงเซตใหญ่เป็นแปรงแบรนด์ไทยของ Touch Up นะคะอันนี้เอิงสั่งแบบยกเซตเลยนะคะ สิบห้า ชิ้นที่ฉันเจ็บตัวเสียเงินเองนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างไปดูได้ใน Unbox วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเอิงเอยเองค่ะ วันนี้เรามา haul ของกันนะคะนั่นก็คือแปรงแต่งหน้าที่เราตื่นเต้นไปใน ไอ จี Story ถ้าใครติดตาม ไอ จี เอิงนะคะ เอิงเพิ่งมีการรีวิวแปรงแต่งหน้าที่เอิงใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในทุกวันนี้เนาะเป็นแปรงที่ใช้ติดมืออะไรอย่างเงี้ยไปใน ไอ จี Story นะคะ มีแบรนด์หนึ่งที่เราอยากพูดถึงมากๆก็คือแบรนด์ Touch Up Touch Up เนี่ยเอิงมีของเก่าอยู่ สอง อันนะคะ ซึ่งก็คือ สอง อันนี้นะคะ คือเบอร์ หนึ่งสามสาม กับเบอร์ หนึ่งสามเจ็ด อ่ะ อันนี้เอิงหยิบผิดอันนี้เป็นของใหม่นะคะ แต่ว่ามันคือเบอร์เดียวกัน อ่ะ อันนี้คืออันเก่านะคะ เบอร์ หนึ่งสามเจ็ด คุณสองคนนี้คือสองด้ามแรกที่เอิงซื้อมาตอนที่เราลองเล่นแปรงของ Touch Up ใหม่ๆนะคะ ได้มาจากร้านเฮ่ที่เซ็นทรัลพระรามสามเฮ้ยมันแบบประทับใจมันดีมากเลย มันมีความแบบว่าละมุนตุ้มทำให้ปัดแก้มของเรา ซึ่งอย่างปัดแก้มที่เราปัดวันนี้ก็คือใช้คุณสองคนนี้นะคะ แก้มสีละมุนมาก แล้วก็ไฮไลท์ที่เห็นวาววับบนหน้าดิฉันนั้นก็คือเป็นผลงานของคุณ หนึ่งสามเจ็ด นี้เองนะคะ ปีที่ผ่านมาแทบจะตลอดทั้งปี ใช้คำว่าแทบไม่ได้คือต้องใช้คำว่าตลอดทั้งปีจริงๆนะคะ คือเอิงใช้แปรงสองอันนี้ทุกวัน เป็นที่มาว่าเราค่อนข้างประทับใจแบรนด์นี้มากก็เลยสั่งมายกเซตเลยนะคะ นี่คือใดๆทั้งหมดที่เราเจ็บตัวมานะคะ ทุกคน เอิงเสียเงินซื้อเองนะคะ ทางแบรนด์ไม่ได้ส่งให้นะคะ เห็นครบเซตขนาดนี้แต่ว่าดิฉันจ่ายเงินเองนะคะ สามพันสามร้อย บาทกับแปรงขนธรรมชาติทั้งเซตเอิงรู้สึกว่าคุ้มค่านะ เป็นแปรงขนสัตว์ที่มีแปรงขนม้าขนแพะผสมกันนะคะ ก็จะมีแบบแล้วแต่รูปแบบของแปรงเนาะว่าเขาใช้ขนอะไรบ้าง เชิงเทคนิคอะเอิงไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ทุกคนไปศึกษาในเพจของ Touch Up น่าจะแบบชัดเจนกว่านะคะ แต่ว่าเอิงให้ข้อมูลได้คร่าวๆ คือเขาเป็นแปรงขนสัตว์แท้แล้วก็เป็นแปรง handmade ก็คือทำมือทั้งด้ามนะคะ สิ่งที่เอิงประทับใจแปรงแบรนด์นี้แล้วทำให้เอิงตัดสินใจซื้อยกเซตเนี่ยคือเรื่องของแบบความแข็งแรงสองด้ามเนี้ยเอิงใช้มานานมากนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ใช้มาขนไม่เคยร่วงสักเส้นเลยอะไม่รู้ทำได้ไงเหมือนกัน แต่ว่าขนไม่เคยร่วงเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ซักล้างไปหลายครั้ง ก็ยังมีความสปริงตัวของขนที่ดีมากๆอยู่นะอ่ะเรามา haul กันให้แบบให้สะใจ คลิปนี้คงจะไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ไม่ได้เป็นการรีวิวแบบเจาะลึกอะไรเนาะ เพราะว่านี่คือทั้งหมดที่ดิฉันได้มาในวันนี้นะคะ จริงๆมีการล้างซักล้างแปรงไปแล้วนะ ขนแปรงที่อยู่บนมือตรงเนี้ยคือขนที่ล้างแล้วนะคะ มันจะมีความฟูขึ้นมากกว่าก่อนล้างนิดนึงนะ เห็นได้ชัดเลย ซึ่งไอความฟูเนี้ยจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเอิงรู้สึกว่ามันทำให้เราใช้งานแปรงได้ดีมากกว่าตอนที่มันยังรีบๆอยู่นะ หลังจากที่เราได้แปรงใหม่ๆมาทุกคนเราควรจะต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีความแบบว่าสิ่งสกปรกต่างๆ ฝุ่นผงช่วงนี้โควิดด้วยก็ไม่รู้มีเชื้อโรคหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ เออทำการซักล้างก่อนนะคะ ไหนจะคราบกาวต่างๆ ที่เขาใช้ตอนขึ้นรูปแปรงอีกอะนั่นแหละ เราควรจะต้องล้างแปรงก่อนนะทุกคน พอเราล้างแล้วมันก็จะมีความฟูขึ้นแบบนี้นะคะอ่ะเรามาพูดกันทีละอันดีกว่านะคะ อย่างแปรงหน้าเนี่ยในเซตอะค่ะได้แปรงหน้ามาทั้งหมด หก อัน ส่วนสิ่งนี้นะคะคือแปรงขนสังเคราะห์อันเดียวในเซตนี้เลย สิ่งนี้คือแปรงลงรองพื้นที่ทางร้านแถมให้เอิงนะคะ ก็คือมันจะไม่ได้อยู่ในเซต สามพันสามร้อย นี้เนาะ แต่สิ่งนี้คือเขาแถมให้นะคะ เข้าใจว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ซื้อแปรงเซตใหญ่ก็น่าจะมีสิ่งนี้แถมให้อยู่แล้วนะคะ เราละคุณคนนี้ไว้ก่อน เรามาพูดถึงสิ่งที่อยู่ในเซตกันก่อนนะคะ ก็จะมีแปรงใหญ่สุดอันนี้พุ่มใหญ่มากแล้วก็ขนนุ่มมากเมื่อกี้แอบลอง touch up ไปแล้วเบาๆนะคะ ก็ขนนุ่มมากดีมากแล้วก็ขนาดกำลังดีนะ อันนี้ก็เป็นแปรงแป้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีความเอ่อเขาเรียกว่าทรงดอกบัวก็คือจะมีความเป็นพุ่มมากกว่า แล้วก็จะไม่ได้ตัดแบนเหมือนอันนี้นะคะ อันนี้มันคือแปรงเหมือนแบบค่อนข้างอเนกประสงค์ก็คือลงแป้งก็ได้ ลงแก้มก็ได้ contour ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เอิงชอบใช้กับแปรงเบอร์ประมาณนี้ก็คือใช้แบบวนทั่วหน้าหลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะแบบปัดทุกอย่างที่มันเกินเกินออก แล้วก็ทำให้แบบ เครื่องสำอางมัน melt เข้าผิว อันนี้ก็คือสมควรที่จะมีแล้วก็ดีมากๆ ขนาดกำลังดีนะ แล้วก็ขนนุ่มใช้ได้เลย แปรงเนี้ยเมื่อกี้ตอนที่เอิงล้างนะคะ เข้าใจว่าเขาคงมีการย้อมสีขนบ้างอะให้มันดำสนิทเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนล้างมันจะมีการสีตกนิดหน่อยนะ เออมันไม่ใช่อาการสีตกที่น่ากลัว เพราะว่าเอิงเคยเจอแปรงที่เอิงล้างแล้วสีตกน่ากลัวกว่านี้ ซึ่งเป็นแปรงที่ราคาแพงด้วยนะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ตกน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ พอรับได้อยู่ แปรงปัดแก้มที่จริงๆทางร้านเขาค่อนข้างจะแบบแนะนำมากๆเลยก็คือเบอร์หนึ่งสามแปดจะเป็นแปรงปัดแก้มหน้าตาโบราณหน่อย คือพวกพี่ช่างแต่งหน้าเขาจะชอบใช้แปรงหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีความฟูแล้วก็จะตัดให้มันแบนนิดนึงนะคะ ใช้ปัดแก้มแบบนี้นะคะคือความฟูกำลังดีเลย ความสปริงตัวก็กำลังดีมากๆเลย เมื่อกี้เอิงลอง touch up หน้าไปทีนึงก่อนที่จะมาอัดคลิปใหม่นะ โหแบบประทับใจอะดีมากคือแบบดีมาก ส่วนสองอันนี้ก็คืออันที่เอิงมีอยู่แล้วนะคะ ที่เอิงเล่าให้ฟังเนาะ สิ่งนี้ชอบมากประทับใจมากเมื่อกี้แอบลองใช้แล้วเหมือนกันก็คือเป็นแปรง contour นะคะ จะมีทรงหัวตัดแบบนี้เนาะ แล้วก็ความหนาแน่นของขนแปรงกำลังดี เออ Touch Up เขาเก่งเรื่องแบบกะความหนาแน่นของขนแปรงมากเลยอะพี่เจ้าของแบรนด์เขาเป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะคะ น่าจะรู้จังหวะรู้ step ว่าเออมันควรจะแบบประมาณนี้มันถึงจะใช้งานได้ดีเนาะ ซึ่งสิ่งนี้ใช้งานได้ดีมากในการ contour ทุกคน คือเห็นลาย contour เออตอนนี้ปะมันดูแบบฟุ้ง มันดูสวย มันดูแบบไม่เยอะเกินไปอะแล้วก็เข้ากับรูปหน้าตรงนี้ได้พอดี ไล่มาที่กรอบหน้าตรงนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่าความกำลังดีนี้คือแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันดีมากจริงๆทุกคน แปรงหน้าทั้งหมดตรงนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูแปรงตากันต่อเนาะสำหรับแปรงแต่งตานะคะในเซตเนี่ยได้มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ด้ามนี้นะคะแล้วก็มีแปรงลิปหนึ่งแท่งที่สามารถ แกะออกแบบนี้แล้วก็ปิดฝาได้ด้วย สามารถพกพาได้นะคะ โดยส่วนตัวเอิงไม่ได้ใช้แปรงทาลิปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเอิงยังขอไม่พูดถึงตัวนี้เนาะ เรามาพูดถึงตัวนี้ดีกว่า เจ็ดด้ามนี้คือด้ามที่อยู่ในเซตนะคะ ส่วนด้ามนี้คือด้ามที่เขาแถมมาให้เอิงด้วย คือแปรงแต่งตาของ Touch Up เนี่ย เอิงรู้สึกว่าพอเราเห็นหน้าตาของทรงแปรงเขาอะเรา get ว่าเราจะใช้เขาทำอะไรนะคะ อย่างตัวเนี้ยแบบแนะนำมากๆเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเล่นแปรง Touch Up แล้วก็อยากได้แปรงตา blend ดีๆสักอันสิ่งนี้คือดีมากเลยนะ เบอร์ สองหนึ่งเจ็ด นะคะ คือเขาจะมีความคลับคล้ายคลับคลาเบอร์ สองหนึ่งเจ็ด ของ แม็ก แหละ เอาจริงๆเอิงก็ไม่เคยมีหรอกนะเบอร์ สองหนึ่งเจ็ด ของ แม็ก แต่ว่าเคยไปลองจับไปเล่นที่เคาน์เตอร์ แม็ก บ้างนะคะ มีความใกล้เคียง มีความแบบสปริงตัวใกล้เคียงมากแบบ เอาเอาว่าเอิงว่ามันใช้ใช้ได้เลยอะดูมีแววดูมีแวว ส่วนตัวอื่นๆนะคะ มันดูแบบเห็นแล้วเราแบบเรา get ว่าเราจะใช้เขาทำอะไรอะอย่างแปรงแบนๆหน้าตาแบบนี้ก็แน่นอนว่าก็จะต้องแบบใช้ลงทั่วเปลือกตาอะไรอย่างนี้เนาะก็จะมีแบบทรงเล็กทรงใหญ่ให้เราเลือกใช้นะคะ มีแบบที่เป็นพุ่มดินสอแบบนี้ด้วยเป็นหัวแบบหัวดอกบัวเหมือนกันเขาเรียกว่า pencil brush เนาะลงแบบช่วงที่เป็น point หางตาอะไรอย่างนี้เนาะแปรงคิ้วของเขาเป็นอะไรที่เอิงแบบค่อนข้างประทับใจนะคือโดยส่วนตัวเอิงเป็นคนชอบแปรงเขียนคิ้วที่มีขนหน้าตาประมาณนี้ เอาจริงๆเอิงไม่รู้มันเรียกขนอะไรเหมือนกันอะแต่ว่ามันจะมีความแบบมีความแข็งแต่ว่ามันไม่ได้แข็งแบบจนบาดคิ้วจนเจ็บคิ้วอะมันจะให้เส้นขนคิ้วที่ดูแบบดูฟุ้งดูเกาหลีอะเออดูดูแบบคิ้วมันไม่แข็งอะมันให้คิ้วที่ดูนุ่มดู soft นะคะ ซึ่งขนประมาณนี้คือทำงานได้ดีมาก เอิงมีแปรงหน้าตาแบบนี้ที่ขนประมาณนี้จังหวะคล้ายๆกันก็คือของ Brushwork นะคะ อันนั้นก็ชอบมากมีการรีวิวไปแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็จริงๆ Brushwork เขาไม่ได้ทำแปรงขนสัตว์แท้แล้วนะคะ ต้องขอโทษแล้วก็เสียใจด้วยจริงๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้วซื้อไม่ทันนะคะ ลองไปเช็คสต็อกเขาดูก่อนดูใน Shopee ก็ได้เขาอาจจะยังมีสต็อกเหลืออยู่บ้าง ถ้าโชคดีก็ซื้อเก็บไว้ก็จะเป็นแบบเป็นอะไรที่ดีอ่ะเป็นอะไรที่แบบมันควรจะมีนะคะ ถ้าเกิดใครชอบขนประมาณนี้นะ ซึ่ง Touch Up มีนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่า Brushwork สต็อกหมดแล้วเนี่ย Touch Up ก็คือโอเคเลยใช้แทนได้เลย อื่นๆนะคะที่มีให้เราเลือกใช้อีกก็จะมีตัวนี้ที่เป็นแปรงสำหรับเขียนอายไลเนอร์เนาะเนี่ย แปรงเขียนอายไลเนอร์อ่ะมันควรจะต้องเป็นแบบนี้เว้ยที่ใช้งานได้จริงอ่ะเคยเห็นแปรงเขียนอายไลเนอร์ที่มันเป็นแบบ ดินสอแหลมๆที่มันเหมือนพู่กันแหลมๆไหมอันนั้นคือใช้ไม่ได้จริงนะทุกคนคือมันมีความแบบล้างก็ยากเขียนก็ยากคือเขียนยังไม่ทันเสร็จเลยอะ เนื้อผลิตภัณฑ์ที่หัวพู่กันก็คือแห้งแล้ว ซึ่งสิ่งนี้มันคือสิ่งที่แบบควรจะเป็นเว้ย มันสามารถใช้กับเจลอายไลเนอร์ก็ได้ ใช้กับอายไลเนอร์แบบน้ำก็คือ work นะคะ โดยเฉพาะการที่บางทีเราใช้เจลอายไลเนอร์แบบดินสอเนาะ คือเราเขียนขอบตาไปแล้วเราต้องการ blend สิ่งนี้ก็คือจะช่วยเราได้ดีมาก ก็คือดีมากจริงๆนะคะ อันนี้คือ get ว่าใช้ทำอะไรเนาะ พูดถึงสิ่งนี้สักนิดก็คือสิ่งที่เขาแถมมานะคะ อันนี้คือแปรงตาที่เขาแถมให้เอิงเนาะ ก็จะมีหน้าตาแบบ เหมือนแบบขนค่อนข้างสั้นหน่อยแล้วก็มีความหนานิดนึงนะคะ อันนี้เอิงก็พอ get ว่าเอาไว้ blend ขอบตาล่างนะคะ ให้แบบสีที่ขอบตาล่างมันฟุ้งอะไรอย่างเงี้ย ความดีงามก็คือเขาแถมสิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในเซตมาให้นะคะ อันนี้คือเซตนี้ของเขาใช่ไหมส่วนสิ่งนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในเซตนะทุกคนก็คือแถมมาเป็น option เพิ่มเติมให้เรานะคะ ซึ่งทางร้านน่ารักมากจริงๆ ใดๆก็คือต้องพูดถึง สอง อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแปรง blend เนาะ มันจะทำหน้าที่แตกต่างกับแปรง blend สีขาวอันนี้นะคะ อันนี้มันจะมีความแบบพุ่มใหญ่กว่า อันนี้เอิงจะใช้ blend แบบเหมือนกวาดทำความสะอาดขั้นตอนสุดท้ายให้แบบทุกอย่างมันดูเข้ากันอีกทีหนึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราแต่งตามาประมาณนึงแล้วนะคะแล้วก็ใช้แบบอย่างเงี้ยเมื่อกี้เอิงแอบใช้แบบปัดไฮไลท์ตรงจมูกไปตรงเนี่ยสันโหนกแก้มตรงบริเวณคิ้วไปก็คือแบบจังหวะดีมากกำลังดีทุกอย่างดีไปหมด สิ่งนี้นะคะเห็นจมูกดิฉันแบบดูมี shading ที่สวยงามก็คือสิ่งนี้ดิฉันก็ทดลองมาแล้วนะคะ เอิงลองแบบเอามา light จมูกตรงนี้ก็คือแบบเข้ากับสันจมูกได้ดีมากเลยแบบ จิกสีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้แบบกำลังดีว่าไม่รู้มันจะดีอะไรขนาดนี้ดิฉันก็งงไปหมดนะคะดิฉันอวยเขาหรือเปล่าว่าดิฉันก็อาจจะอวยก็ได้นะคะเพราะว่าดิฉันเสียเงินเองดิฉันก็ดิฉันก็เต็มใจจะอวยให้นะคะใดๆก็คือแปรงตาคือทั้งหมดนี้นะคะเอาจริงๆเอิงรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้มีอันไหนที่อยากจะตำหนิติเตียนอะไรนะคะเพราะว่าเรา get อะเรา get หมดว่าทั้งหมดนี้จะใช้ทำอะไรบ้างนะคะให้มาก็ค่อนข้างครบทุกฟังก์ชันที่อาเขียนคิ้วมี blending มีแปรงแบบทรงกลมๆแบนๆที่ลงสีทั่วตามี pencil brush ที่เอาไว้แบบคัดเบ้าตรงหางตาให้เป็น cat eye มีนะคะก็โอเคแล้วอะเออทั้งหมดนี้ก็คือครบแล้วปะก็ครบแล้วนะสำหรับการ create ลุคหนึ่งลุคในการแต่งหน้าไม่ว่าจะลุคอะไรก็ตามนะคะเท่านี้คือพอแล้วนะขอพูดถึงของแถมหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรแถมมาให้เอิงบ้างเนาะแปรงลงรองพื้นอันนี้นะคะที่เป็นขนสังเคราะห์ด้ามเดียวในเซตนี้เลยทั้งหมดนี้คือขนธรรมชาติหมดเลยนะก็จะมีขนแพะขนม้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นขนสังเคราะห์นะคะเอิงพอจะทำความเข้าใจได้แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยแหละว่าทำไมแปรงรองพื้นถึงต้องใช้ขนสังเคราะห์เนาะเพราะว่ามันต้องใช้กับผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นน้ำอะบางทีขนที่เป็นขนสัตว์อาจจะไม่ได้เหมาะกับการลงผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมากเท่าไหร่จากขนแปรงจะพังเร็วแล้วมันก็ไม่ได้ให้ finishing ที่สวยงามด้วยเพราะฉะนั้นขนแบบนี้ในลักษณะขนสังเคราะห์แบบนี้ก็คือโอเคแล้วนะคะอันนี้ก็คือแปรงที่เขาแถมให้เอิงที่เอิงเล่าให้ฟังเนาะอีกสิ่งหนึ่งที่แถมมาให้น่ารักมากก็คือฟองน้ำแต่งหน้านะคะเฮ้ยตอนแรกอะเอิงไม่ได้ คาดหวังอะไรกับ ฟองน้ำแต่งหน้าอันนี้เลยตอนที่พี่เขาบอกว่าเขาจะแถมมาให้ด้วยนะ แต่ว่าพอจับแล้วอะไม่ไก่กาทุกคนดูถูกไม่ได้นะ ดีของแถมก็คือดีมากๆ ตบท้ายนิดนึงเอิงอยากจะรีวิวสองอันนี้เหมือนเป็นการรีวิวแบบเชิงลึกนิดนึง เพราะว่าอันนี้เอิงใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถามว่าทำไมเอิงถึงชอบ แล้วก็สนใจแปรง Touch Up มากจนยอมซื้อทั้งเซ็ตในราคา สามพันสามร้อย ถามว่า สามพันสามร้อย แพงไหมเอาจริงๆสำหรับเอิงไม่แพงเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นแปรงขนสัตว์ล้วนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแปรงทำมือ และสิ่งที่ทำให้เอิงรู้สึกว่าเอิงยอมเสียเงิน เพราะเอิงรู้สึกว่าสองด้ามนี้ที่เอิงซื้อมามันดีมาก มันดียังไงนะคะ ข้อต่อแข็งแรงมาก ข้อต่อคือแบบไม่ขยับไม่กุ๊กกิ๊กขนไม่เคยร่วงสักเส้น แล้วก็เขาทำงานได้ดีมากอะแบบปัดแก้มสวยไฮไลท์ก็คือปังมาก มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะแบบพังในเร็วๆนี้อะเอิงว่าเอิงจะใช้สองด้ามนี้ไปได้อีกเป็นสิบปีอะเอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเอิงไม่แบบไปทำตัวช่วยเอาสไลด์มามาล้างแปรงนะ เอิงว่าถ้าแบบเอิงดูแลรักษาดีๆอะมันจะอยู่กับเอิงได้นานมาก คือเอิงอะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Touch Up เนาะ แล้วก็ค่อยๆดูแปรงของเขาทีละเบอร์ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออทุกเบอร์มันเหมือนเดิมอะคือเรา get เรารู้ว่าเบอร์นี้เราจะเอามาทำอะไร มันไม่ใช่แปรงหน้าตาแปลกๆ ที่บางทีเราซื้อเซ็ตใหญ่ๆมา มันจะมีแปรงหน้าตาแปลกๆแบบเอาไว้ทำอะไรวะ คือเรารู้สึกเรา get ทุกอันว่าเราจะใช้มันทำอะไร การลงทุนซื้อเซ็ตใหญ่ครั้งนี้คือเอิงรู้สึกเอิงไม่เสียดายเลยนะทุกคน นอกจากตัวขนที่เอิงรู้สึกว่าเขาแบบกะความแน่นกะความฟูมาได้พอดีนะ ขนาดของแปรงอะไอขนาดเนี้ย เอิงรู้สึกมันกำลังดีอะอย่างแปรงนี้เป็นแปรงมันมีความแบบ ไม่สั้นไม่ยาวมันดูแบบกำลังดีไปหมดอะคือมันดียังไงมันดีเวลาเราพกพานะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นแปรงแบบไซส์ traveler เนาะแบบเป็นไซส์แบบเล็กๆเอาไว้พกพา บางทีมันเล็กไปนะคะ แล้วก็ความสั้นของแปรงที่แบบเล็กมากเกินไปอะเรารู้สึกว่ามันทำให้เราใช้งานยาก พอมันใช้งานยากเราก็พกไปอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ คือทุกคนเคยเจอแปรงที่มันยาวเกินไปปะบางทีแปรงยาวไปก็คือพกลำบาก เราก็ใช้งานยากด้วยแบบบางทีแบบเรายกกระจกขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะแบบแต่งหน้าใช่ปะอ้าวด้ามด้ามชนกระจกว่ะ อะไรอย่างเงี้ยแบบจะแต่งตาดูใกล้ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้า ชนว่ะซึ่งสิ่งนี้ไม่ไงทุกคนสิ่งนี้คือแบบขนาดก็กำลังดีแบบเนี้ยเราจับปลายๆอย่างเงี้ย ก็คือแบบขนาดกำลังดีแล้วก็พกได้นะคะ ถ้าสั้นไปอ่ะเดี๋ยวเอิงยกตัวอย่างแปรงที่สั้นไปให้ดู ของอิคุนี่คือเป็นแปรงขนาดไซส์พกพานะคะ ซึ่งถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีความสั้นไปแบบบางทีมันแบบ มันสั้นไปอะเหมือนเราจับดินสอสั้นไปแล้วเราก็จะเขียนหนังสือไม่สวยนึกออกไหมเป็นสิ่งที่เอิงค่อนข้างประทับใจแปรงของ Touch Up เพราะว่าเขาทำขนาดแปรงได้ค่อนข้างกำลังดีนะคะ เราชมเขามาเยอะแล้วเนาะแต่ก็อันนี้เป็นแค่จุดสังเกตนะคะ มันอาจจะไม่ใช่ข้อเสีย จุดสังเกตเนี่ยคือด้วยความที่เขาเป็นแปรงขนสัตว์ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเราใช้ไปนานๆนะเขาจะมีความหยาบกระด้างขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนผมคนเรานี่แหละคือผมเราอย่างเงี้ย วันนี้คือแบบผมสวยแต่พอ ไปนานๆนานๆแบบเออเราก็ไม่ได้ทำอะไรก็สระผมปกติ แต่ก็มันจะมีวันที่ผมเราหยาบกระด้างขึ้นนึกออกไหมเหมือนกันค่ะ คือเขาเป็นขนธรรมชาติเนาะการดูแลรักษาการที่เราแบบใช้ผลิตภัณฑ์ในการล้างแปรงที่อาจจะไม่ได้คุณภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ขนมันมีความหยาบกระด้างขึ้นได้นะคะคำแนะนำของเอิงคือแนะนำให้ใช้แชมพูเด็กแชมพูสระผมของเด็กอะไรเงี้ยเพราะมันอ่อนโยนที่สุดแล้ว แต่ว่าเออมันมันไม่มีทางจะเป็นเหมือนเดิมตลอดไป แต่ว่ามันยังใช้งานได้นั่นคือประเด็นสำคัญ อันเนี้ยคือสองอันที่เอิงมีอยู่ก่อนนะคะ มันจะมีความหยาบกว่าอันใหม่อันเนี้ยพอสมควรคือไม่ใช้คำว่าพอสมควรไม่ได้มันมีความหยาบกว่านิดหน่อย แต่มันไม่ได้หยาบจนบาดหน้าเนกอะปะมันเป็นความเสื่อมของแปรงที่เอิงรับได้อะแล้วเอิงรู้สึกว่าเออในราคาเท่านี้ที่เอิงซื้อมา ได้มาสองร้อยห้าสิบเองมั้งที่ซื้อมาตอนนั้นนะก็คือ คุ้มค่า หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วก็หวังว่าจะมีความสุขกับการช้อปปิ้งไปพร้อมกันค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วง work from home นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว week หน้าเอิงจะต้องกลับไปทำงานอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ใครที่กำลังจะต้องกลับไปทำงานเหมือนเอิงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เอิงด้วยนะคะ สามารถไปติดตามเอิงได้ทุกช่องทางเลยในโซเชียลมีเดีย Facebook IG ใช้ชื่อ MissAwika ค่ะ เอาไว้ถ้าเราซื้ออะไรมาใหม่เราจะมา haul ให้ทุกคนได้ดูกันอีกเนาะ รู้สึกสนุกมากเลยอะการซื้อของมาแล้วแบบได้มาอวดเพื่อนๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย